สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกันย์ แล้วก็ลัคนากันย์ทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพค่ะ ทั้งของคนโสดคนมีคู่เนาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ แน่นอนว่าพอเราฟังความรักความสัมพันธ์เนี่ยทุกคนน่าจะได้ฟังการงานการเงินแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังแปลว่าอาจจะพลาดการแจ้งเตือนอะไรไปนะคะ ก็ไปย้อนฟังกันได้นะคะ การงานการเงินออกแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย การงานการเงินของกันเดือนนี้ค่อนข้างจะดีนะ ยังไงก็ลองไปฟังกันดูนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการงานการเงินของเราเนี่ยเป็นยังไง ถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะคะ ส่วนใครฟังแล้วมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้กันบ้างดีกว่า นะ ขอเปิดที่คนโสดก่อนเหมือนเดิมนะคะ ไหนดูซิ ชาวกันที่ยังโสด นะ ชาวกันที่ยังโสดนะคะ ความรักเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ปังเหมือนการงานการเงินบ้างไหมนะ เจ็ดถ้วยค่ะ ถ้าเจ็ดถ้วยมาเนี่ย ดูเลือกไม่ได้เลยเนาะ โอ้โห คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่นะ ถ้าเลือกไม่ได้ก็ไม่เลือกละกัน กันบอกแบบนี้นะ นะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ Wheel of Fortune แล้วก็ Emperor นะคะ ตอนนี้เจ็ดดาบ เอาละ มีเจ็ดดาบมาอีกนะ เอาสิ เอาเจ็ดไม้ไปอีก จะแนะนำตัวกับพี่หมอด้วยไพ่เลข7หรือเปล่าคะเนี่ย เจ็ดถ้วย Wheel of Fortune Emperor นะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดไม้ 10เหรียญ พี่หมอคิดว่าพี่หมอเข้าใจกันแล้วนะ 10ดาบ The Devil ค่ะ Temperance นะคะ และ Queen ไม้ น่าสนใจนะ คืออย่างที่บอกเลย พี่หมอมองว่ากันเนี่ยมีตัวเลือกเยอะ แต่เดี๋ยวเอาทีละ part อย่างที่เรารู้กันเนาะ เราอ่านดวงรวมนะคะ พี่หมอจะพูดทุก part ที่พี่หมอสามารถมองเห็นได้จากคำทำนาย หรือว่าไพ่เนี่ยแปลให้เราได้ ไพ่ใบหนึ่งมีหลายความหมาย เพราะฉะนั้นมันก็ได้หลายบริบทได้หลายมิติ ขอเอามิติแรกก่อน part แรกก่อนเลยนะคะ ขอเริ่มจากกันที่มีตัวเลือกเยอะ หมายความว่าในช่วงเดือนพฤศจิมีเกณฑ์ที่เราเนี่ยจะได้เจอกับใครที่น่าสนใจแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ถามว่ากันเนี่ย จะเลือกมาสักคนไหม อันนี้พี่หมอมองว่ากันเนี่ยไม่เลือกใครสักคนแน่ๆนะคะ ถามว่าทำไม หลักๆเลยคือ energy ของเราเนี่ยปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามเวลานะคะ แล้วก็ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกเนี่ย พี่หมอมองว่าชาวกันเนี่ย ทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานนะคะ การสร้างครอบ จะบอกว่าสร้างครอบครัวไม่ได้ใช้คำว่าสร้างเนื้อสร้างตัวดีกว่าเนาะ การสร้างอนาคตตัวเอง กันเนี่ยหันไปสนใจเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะคะ ทำให้ ในช่วงเดือนนี้ต่อให้จะมีสักกี่สิบคนเข้ามาก็เหอะ กันก็จะเลือกไม่ได้ รวมถึงไม่เลือกด้วยนะ แค่รับรู้นะคะ แค่รับรู้ว่าคนนี้ชอบเรา คนนี้สนใจเรา เอ้ย คนนี้เราชอบเขา เราสนใจเขา แต่ถามว่าเราเนี่ยจะเอาเวลาในเดือนนี้ไปทุ่มเทเรื่องความสัมพันธ์ไหม ส่วนตัวพี่หมอมองว่าไม่นั่นเองนะ เอาง่ายๆก็คือ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไม่อยากมีความรัก คือกันเนี่ยก็อยากจะมีความรักนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาการอาจจะเป็นคนที่ถ้าทุ่มเทให้เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย มันสามารถโฟกัสได้ทีละเรื่องที่พี่หมอรู้สึกนะ คือการเนี่ยสามารถโฟกัสได้ทีละเรื่อง ถ้าเกิดคุณมีความรักไปพร้อมๆกับการทำงาน คุณจะรู้สึกว่า มันมีปัญหา มันสร้างปัญหา คุณไม่สามารถที่จะ ทำสองเรื่องนี้ให้ออกมาดีไปพร้อมๆกันได้ ยกตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นเป็นแฟนหรอก เอาแค่เขามาจีบเรา พอเราคุยกับเขาเนี่ย เราก็คุยเนาะ เราก็เปิดใจคุย แต่ปรากฏว่าเราเนี่ยไปโฟกัสงานเนาะ เราก็ใส่ใจงานนะคะ วันๆเนี่ยทำแต่งานนะ เขามาคุยก็แชทหนักขวา แต่หนักขวาทางเขานะ เราเนี่ยนานๆไปตอบเขาทีนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเราบริหารหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกันไม่ได้นั่นเองนะคะเลยมองว่าการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ มันอาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคหรือเข้ามาเป็นปัญหาให้กับเรา ชีวิตเราพี่หมอมองว่ากันเนี่ยนะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะก็ยังรู้สึกแบบนี้ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะเอาเวลาเนี่ยไปเสียหรือว่าทุ่มเทให้กับอย่างอื่น เพื่อที่จะเขาเรียกว่าไงอะ เพื่อที่จะทำให้มันเข้ามาเป็นอุปสรรคเราอะในแทนที่เราเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบสบายๆประสบความสำเร็จไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะยังไม่ได้ตัดสินใจเอาใครเข้ามาขนาดนั้น แต่ว่าเราเนี่ยรับรู้นะ รับรู้การมีอยู่ของคนที่ชอบเรา รับรู้ว่าเขาเนี่ยสนใจเราอะไรอย่างเงี้ย เรารับรู้หมดนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาขนาดนั้นนะ แล้วก็ ท้ายสุดเนี่ยการจะเรียกว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลา เมื่อมันถึง timing ที่ใช่อ่ะ มันก็จะใช่เอง กันจะรู้สึกแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็กลับด้านกันได้ กลับด้านกันได้หมายถึงเราเป็นฝ่ายไปชอบเขา นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะส่ง energy แบบเนี้ยกลับมาหาเราก็คือ เราเนี่ยแชทหนักกว่านะ ก็คือเขาเนี่ยอาจจะไปทุ่มเทหรือโฟกัสเรื่องอื่นอยู่นั่นเองนะคะทำให้ช่วงเดือนนี้เรารู้สึกว่ามันอาจจะแบบ คงไม่ได้จริงๆอ่ะท้ายสุดเราก็จะกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนนะก็ปล่อยรอเวลาให้เขาเนี่ยโอเค รอให้มันถึงเวลาที่เขาพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะคะสรุปก็ประมาณนี้อันนี้คือ part แรกนะที่พี่หมอเห็นส่วน part ที่2ก็ง่ายๆเลยนะคะก็อยู่คล้ายๆกันเลยค่ะอยู่ในช่วงที่เราเนี่ย โฟกัสเรื่องงานมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆค่ะที่เราอยากจะทำในชีวิตนะเราเลยรู้สึกว่าในการมี ความสัมพันธ์หรือมีความรักเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ ช่วงเวลาที่เหมาะกับเรานั่นเองต่อให้เปิดใจอ่ะพี่หมอบอกว่าพอเราเปิดใจท้ายสุดน่ะ กันก็จะเทเขาอีกแหละ <laughs> ในความรู้สึกพี่หมอนะเราก็จะเทเขาเพราะว่าเรา จะเอาเวลาของเราเนี่ยมาอยู่กับการงานอยู่กับการเงินอยู่กับบริบทอื่นๆมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์นั่นเองนะคะบวกกับหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คนที่ตอบโจทย์เราแบบ 100% อาจจะมีข้อดีข้อเสียในตัวแตกต่างกันไปซึ่งชาวราศีกันเองอ่ะก็ไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ปวดหัวเนาะถ้าจะคบใครเนี่ยเรารู้สึกว่าเข้ามาเราต้องทำให้ชีวิตเราดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่เข้ามามันยังไม่ใช่ 100% กันก็ปล่อยผ่านได้นะคะไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะไม่ได้เหงาด้วยนะจะบอกให้เอาเวลาไปอยู่กับงานกับเงินซะเยอะแล้วนะคะก็ไม่มีเวลาเหงาอะไรเลยนะในเดือนนี้นะคะอันนี้ก็เป็น energy คนโสดเนาะอ่ะ ทีนี้เราจะมาดูคนมีคู่บ้างค่ะ ราศีกันแล้วก็ลัคนากันนะคะที่มีคู่แล้วเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนคนมีคู่เป็นยังไงบ้างความรัก ชาวกันนะ สองถ้วย ไฮโรแฟนต์ สี่ถ้วยอ้าวห้าถ้วย เอาอะไรล่ะนี่สองดาบ เดอะมูนเรื่องอะไรเนี่ย แปดดาบ งงไหมทุกคนงง energy ตัวเองไหมเนี่ย The Priest นะคะ สี่ไม้ สี่ดาบ แปลกมากนะ จริงๆต้องบอกว่ากันเนี่ย ในแง่ของความรู้สึก ขอเอาที่เรื่องความรู้สึกก่อน รักน่ะ มันก็รักกันนะ ก็ยังมีความรู้สึกที่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เรารักเขา เขารักเรา ความสัมพันธ์มันมีความรู้สึกเนี่ยมาดึงมาช่วยไว้ แต่สิ่งที่ทำให้มันเกิดไม่ว่าจะเป็น4ถ้วย 5ถ้วย 2ดาบ เดอะมูน 8ดาบ แล้วก็4ดาบเนี่ย โห เราเจอไพ่ energy ลบกี่ใบเนี่ย 1 2 3 4 5 6 นะ 6 จาก 10 มันมี something อ่ะ ซึ่งพี่หมอมองไปที่บุคคลที่3 จริงๆบุคคลที่3คนเนี้ยเขาปรารถนาดีกับคู่คุณแหละ แต่ไอความปรารถนาดีของเขาเนี่ย มันทำให้ไม่เราก็เขาเนี่ยมองเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเหมือน มันไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนคนนั้นคือเขาอาจจะช่วย เขาอาจจะปรารถนาดี หรืออาจจะไม่เจตนาก็ได้สองแบบนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการเข้ามาแทรกแซงหรือทำให้เขาไม่ได้เจตนาจะเข้ามาทำให้เราแย่ละกัน เอาแบบนี้ละกันนะ เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้นะคะ แต่ว่าพอเราเจอเรื่องนี้มันทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันออกไปทางความน่าเบื่อ หรือเรารู้สึกเหมือน เรื่องนี้มันทำให้เราเสียเขาไปแต่เราไม่ได้เลิกกันนะ อันนี้พี่หมอพูดก่อนนะ งั้นพี่หมอยกตัวอย่างไหมล่ะ ถ้ายกตัวอย่างคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ คือมองว่าชาวกันที่มีคู่แล้วเดือนนี้อาจจะมีการ อาจจะต้องอยู่ห่างกันไหม หรือว่ามีเรื่องใดเรื่องหนึ่งสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเข้ามาแทรกแซงระหว่างคุณกับคู่ของคุณ สมมติเป็นเรื่องการงานแล้วกันนะคะ สมมติเป็นเรื่องการงานที่ตัวเราเนี่ย เดือนนี้อยู่ๆงานก็เยอะสมมติเป็นเรื่องงานนะ อยู่ๆงานก็เยอะนะคะ ผู้ใหญ่นี่โอ้โหจะผลักดันเรา ยิ่งถ้าเราไปมองการงานการเงินก็จะรู้ว่าการงานการเงินเรามันกำลังขาขึ้นเนาะ เขาก็แบบ ส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นมาให้เรา คือเราก็รู้สึกเบื่อ เบื่อในที่เนี้ยคือเราไม่ได้เบื่อคู่เรา แต่เราเบื่อที่เราเนี่ยไม่ได้อยู่กับคู่เรานั่นเองนะคะ เราไม่ค่อยได้แบบใช้เวลาด้วยกัน หรือพอเรามีเวลาได้ใช้ด้วยกันเนี่ย ด้วยความที่ เอาทีละ part เอา part นี้ก่อนนะ ไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกัน ไม่ได้มีเวลาให้กันนะคะ บางทีคนรักก็อาจจะเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง มันก็ทำให้เกิดความแบบอึดอัดนะ ในความสัมพันธ์ได้นะคะ หรือเราอึดอัดไอสถานการณ์เนี้ยที่ทำให้เรากับคนรักเนี่ย แทนที่จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นทำนองเนี้ยนะ คือมันมีเรื่องอื่นมาแทรกแซง สถานการณ์ความสัมพันธ์เราทำให้เดือนนี้เราเหมือนมันไม่ค่อย smooth อะในความรู้สึกของพี่หมอ แต่ถามว่าคนสองคนเนี่ยมันรักกันดีไหมมันก็รักกันดีนั่นแหละโอ้โหมันเปิดมาก็สองถ้วยนะคะ เพียงแต่ว่า เอาเป็นว่าเหตุการณ์ในเดือนนี้หลาย ๆ เหตุการณ์มันไม่เป็นใจให้คนสองคนเนี่ยได้อยู่ในความสัมพันธ์กันแบบราบรื่นอะมันทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่าย มันทำให้เรารู้สึกแบบทำไมเดือนนี้ต้องเจอแบบนี้เผลอๆเรามานั่งแบบสับสนกับตัวเองด้วยนะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องการอะไรหรือกลับกันเลยก็ได้ค่ะ เป็นเขาที่ยุ่งอ่ะเราก็จะนั่งสับสนว่า เขายังอยากมีเวลากับเราไหมอ่ะใช่มันอารมณ์ประมาณนี้ทั้งๆที่จริง ๆอ่ะนะคุณสองคนเนี่ยรักกัน แต่ไอ้เรื่องที่มันเข้ามาในเดือนนี้มันทำให้ เหมือนเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ แล้วแทนที่เราจะได้ใช้ เวลากับคู่แบบดีๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็กลายเป็นว่ามีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่าเราจะได้ใช้ ไม่ใช่ใช้อ่ะคือได้มีบรรยากาศอ่ะในความสัมพันธ์ที่ดีอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่ามีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามาแทรกนะคะ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็เลยค่อนไปทางความเบื่อหน่าย บางคู่เนี่ยอาจจะ plan นะ plan กัน สมมติเป็นเรื่องไปเที่ยวแล้วกันนะเนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวกันไหมนู่นนี่นั่นนะคะ แต่พออยู่ๆนะ คู่ทำให้เราไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกเขารักเราเนี่ยมันออกอารมณ์แบบน้อยอกน้อยใจนะคะ ไม่เราน้อยใจเขาเขาก็น้อยใจเรา แต่ถามว่า เราหรือคู่เราเนี่ย ตั้งใจทำให้น้อยใจไหมไม่ใช่คือมันมีเรื่องอื่นเนี่ยเข้ามา มันมีเรื่องอื่นเนี่ยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะสำหรับชาวราศีกันย์ที่มีคู่แล้ว พี่หมอมองว่านั่นก็คือเรื่องของ การ เขาเรียกว่าเข้าใจกันให้มากนะคะ เข้าใจกันให้มากแล้วก็ พยายามสื่อสารกันให้เยอะหน่อยเดือนนี้ขาดการสื่อสารด้วยนะ คือสถานการณ์มันพาไปด้วยแหละ แล้วก็พอสถานการณ์มันพาไปมันเกิด อะไรต่างๆมากขึ้นเนี่ย เราก็เลยเลือกที่จะไม่คุยกันซะด้วยอะสิพี่หมอมองอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันสำคัญนะคะ มันช่วยได้ เราอาจจะ เขาเรียกว่าควบคุมหรือว่าทำให้สถานการณ์มันเป็นไปตามที่เราต้องการไม่ได้ แต่เราสามารถพูดหรือสื่อสารได้ค่ะ ให้เข้าใจในกันและกัน ให้เข้าใจในบริบทของกันและกันเนี่ยมันพูดได้ แต่สิ่งที่พี่หมอเห็นคือกันจะไม่ทำไง กันจะนิ่งอะเนาะ ก็เหมือนแบบ แต่ข้อดีมันก็ดีอะนะ มันก็ไม่ทะเลาะกันนะคะ แต่มันกลายเป็นว่าเรามานั่งสับสนนะเด็กเรามานั่งสับสน เรามานั่งสงสัยในความสัมพันธ์ตัวเอง ทั้งๆที่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามคุยกันให้เยอะ สื่อสารกันให้มาก แต่อย่าชวนกันทะเลาะ แล้วก็อย่า สร้างเงื่อนไขเข้ามาเพิ่มค่ะลำพังคนอื่นเนี่ยเขาเอาเงื่อนไขเข้ามาแทรกแซงคู่เราแล้วนะมันก็เยอะแล้วนะคะตัวเราเองเนี่ยอย่าพยายามสร้างเงื่อนไขมาเพิ่มเนาะมันก็จะทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์เนี่ยคลี่คลายได้จริงๆแค่ลำพังไพ่2ถ้วยใบเดียวเนี่ยมันช่วยได้แล้วแหละเพราะอย่างน้อยๆเลยเนี่ยมันเห็นว่าคน2คนเนี่ยยังรักและต้องการกันอยู่นั่นเองนะคะเพียงแต่ว่าเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างในเดือนเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นใจแล้วกันเนาะให้ความสัมพันธ์เราเท่าไหร่นะอาจจะบางคนถูกส่งไปทำงานไกล หรือบางคนเนี่ยไม่มีเวลาเลยปกติเราเป็นคนใส่ใจแฟนมากอยู่ๆเดือนนี้คือมันไม่มีเวลาไม่มีโอกาสให้เราได้ทำจริงๆนะคะก็สามารถเกิดขึ้นได้ก็ไม่เป็นไร ก็แค่เดือนเดียวแต่ว่าพยายามสื่อสารกันให้เยอะยังคือเขาเรียกว่าไงอ่ะมันช่วยได้ค่ะเราอาจจะแสดงออกต่อกันไม่ได้ค่ะแต่เราสื่อสารด้วยคำพูดกันได้นะอันนี้คือ energy ของชาวราศีกันแล้วก็ลัคนากันที่มีคู่แล้วในเดือนพฤศจิกายนนะคะต่อมา สุขภาพกันบ้างนะสุขภาพของชาวราศีกันนะคะแล้วก็ลัคนากันนะในเดือนพฤศจิกายน ไพ่เห็นอะไรบ้างคะมีปัญหาสุขภาพอะไรที่ต้องระวังไหม หรือว่าแข็งแรงดีนะอุ้ย ไพ่มันกระเด็น หกมา The Lover The World แปดดาบ โดยรวมสำหรับพี่หมอเนี่ยพี่หมอมองว่าก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะแต่บางคนอาจจะมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะคะแล้วก็หลายคนมีเกณฑ์เรื่อง ถ้าคนมีคู่เนี่ย พี่หมอรู้สึกว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิง อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ได้นะเห็นไหมความรักมีปัญหาแบบไหนก่อน <laughs> ยังมีเกณฑ์ดีเข้ามานะคะก็สามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็ อันนี้ที่เห็นชัดๆเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับดวงตานะคะ จะเป็น ค่าสายตาปกติเนี่ยคือสั้นยาวเอียงอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะแต่ว่า สั้นกว่าเดิมเอียงกว่าเดิมยาวกว่าเดิมคือมันมีปัญหาทำให้เราแบบมันเหมือนรบกวนการใช้ชีวิตเราอะค่ะแล้วก็ สายตาแบบอื่นด้วยก็ได้นะคะดวงตาอย่างอื่นเช่นตาอักเสบไหมตาติดเชื้อไหมเป็นต้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเกิดขึ้นได้แล้วกันเนาะคือมันรบกวนการใช้ชีวิตในเรื่องเกี่ยวกับ การมองอะนะการมองด้วยดวงตาเรานะคะแล้วก็ โรคที่เกี่ยวข้องกับเอ็นกล้ามเนื้อกระดูกฟันแล้วกันนะ ก็พอจะมีเข้ามากวนๆนะคะกวนๆกันแต่ว่า คิดว่า energy ส่วนใหญ่อยู่ในพลังงานบวกค่ะถ้าเป็นอะไรเนี่ยก็จะหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองแต่จริงๆเราควรดูแลตัวเองก่อนจะเป็นเนาะแต่หลายๆคนก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องปกติแหละมนุษย์เราบางทีเราไปทุ่มเททำนู่นทำนี่ทำนั่นละเลยสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็อยากให้ระมัดระวังหรือว่าหันมาใส่ใจตัวเองนิดนึงในเกณฑ์ตามที่บอกไปนะคะประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็จบแล้วค่ะครบถ้วนนะสำหรับความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของชาวราศีกันและลัคนากันเหมือนเดิมนะคะทุกคนพี่หมอจะพูดเสมอถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานบวกเนี่ยทุกคนสามารถน้อมรับ กลับไปเป็นของตัวเองได้แบบ 100% นะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรจะเสียแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานลบคำทำนายด้านลบฟังแล้วไม่สบายใจนะคะยิ่งเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยพี่หมอพูดเสมอถ้าคุณมีคู่แล้วแล้วมันอยู่ในเขาเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อไพ่ขนาดนั้นนะคะอย่าลืมว่า ไพ่เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นศาสตร์ที่อิงการเสี่ยงทายอ่ะไม่อิงละมันใช่เลยเขาคือศาสตร์แห่งการเสี่ยงทายนะคะหมอดูเนี่ยจะมีประสบการณ์ในการอ่านไพ่จะมีความแม่นยำจะมีอะไรยังไงเท่าไหร่ก็เหอะมันก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือการเสี่ยงทายเพราะฉะนั้นบวกกับการเข้ามานั่งฟังคลิปมันไม่ใช่ดวงเราคนเดียวแน่นอนนะคะก็อย่าไปซีเรียสเนาะเวลาเราเจอคำทำนายด้านลบหรือว่าพลังงานลบทุกคนไม่สบายใจฟังจบแล้วโยนกลับมาไว้ในคลิปนี้ไม่ให้แบกออกไปพี่หมอไม่อนุญาตให้ทุกคนแบกความทุกข์ออกไปนะคะก็โยนมันกลับเอาไว้เนาะแล้วก็รับแต่พลังงานบวกออกไปนะอ่ะอันนี้ก็จบครบถ้วนนะคะใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินอย่าลืมไปฟังเนาะแล้วก็เดี๋ยวพอลงความรักของ12ราศีจบ อ่ะคราวนี้ก็จะมาถึงดวงวันทั้ง7นะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ฝากให้ฟังกันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวกันสวัสดีค่ะ